เบ็ดเสร็จเครื่องนี้ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ น่าจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะแยะ หรือต้องการคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลหนักๆ ผมเลยเอาเครื่องนี้มาให้ดูครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์สดกับ Intel Core ไอ เจ็ด สอง เจ็ดศูนย์ เอฟ มีทั้งหมด สิบสอง core ยี่สิบ thread แปด core สิบหก thread ใน P core และ E core อีก สี่ core สี่ thread เจ็ดสิบสอง แล้วก็ Motherboard ครับ จะเป็นตัว Gigabyte แซด หกเก้าศูนย์ UD DDR4 แรมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ แรม KLEVV BOLT X ความจุ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel การ์ดจอก็จะเป็น Zotac อยู่แล้ว Zotac Gaming GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti แรม แปด กิก สองร้อยห้าสิบหก บิต Power Supply Hyper K เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus จาก เอฟ เอส พี Storage ครับ WD Black SN เจ็ดห้าศูนย์ SE ครับ ห้าร้อย กิก Read Speed สูงสุด สามพันหกร้อย เมก ซี พี ยู Z ครับ Intel Core ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ Alder Lake Max ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ แปด พี คือ แปด Performance Core แล้วก็มี สี่ อี ก็คือ สี่ Efficient Core รวมเป็น สิบสอง Core ยี่สิบ Thread Gigahertz สูงสุด สี่จุดแปด Gigahertz ครับ Mainboard Gigabyte แซด หกเก้าศูนย์ UD DDR4 รองรับ PCIe ห้าจุดศูนย์ Memory ครับ สิบหก กิกจาก KLEVV BOLT X Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Dual Channel ครับ แล้วก็ RAM ก็จะเป็น สี่ สล็อตสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ จาก Hynix กราฟิกเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti จาก Zotac ครับ CUDA Core สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ CUDA Core RAM แปด กิก Bandwidth สี่สี่แปด กิกะไบต์ per sec Bus width สองร้อยห้าสิบหก บิต ความละเอียดที่ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ ทู เค ปรับสุดเหมือนเดิมนะครับ แปดสิบกว่าเฟรมปรับ Extreme อะความละเอียดที่ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ ปรับสุดด้วยใน Forza Horizon ห้า ซี พี ยู ทำงาน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ เหลืออยู่แล้วฮะ นี่คือความละเอียดที่ โฟร์ เค ครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ ครับ Very High คือปรับสุดที่ โฟร์ เค สำหรับ ไฟว์ เอ็ม แล้วกัน แปดสิบ เฟรม อือหือ เป็นครั้งแรกที่ผม test ไฟว์ เอ็ม โฟร์ เค เนี่ย โอ้โห เอาโดนลงผมประทับใจว่ะ เสือหยิบโทรศัพท์พี่ให้หน่อยดิ พี่โทรสั่งเครื่องหนึ่ง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ต่อแอดมิดผมตายอยู่กลางถนนที่ความละเอียด ไฟว์ เอ็ม ที่ โฟร์ เค ครับ แปดสิบสี่ เฟรมในขณะนี้ที่เป็นตอนตาย เฮ้ย คอมที่ให้พี่ไลฟ์อ่ะ มันแรงมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเล่น FiveM ที่ โฟร์ เค ได้ frame rate เก้าสิบเฟรมเอางี้ได้ไหมโอโอมล็อกให้พี่เครื่องนึงได้ไหมอย่าเพิ่งขายให้ใครพี่ขอซื้อเอง
ไอโอมตะลือตกบ้าน
ไอ้โอมตะลือตกบ้าน
โฟร์ เค ครับ ไฟว์ เอ็ม ครับ เดี๋ยวเราไปเล่น SCUM กันครับ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ที่ ทู เค แล้วปรับ Epic ครับ เฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมปรับสุด ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ หนึ่งร้อย กว่าเฟรม หนึ่งร้อย บวกบวกแล้วกัน ให้ผล test เป็นตัวบอกแล้วกัน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับเครื่องนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ